สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูและคณะธนูนะคะ มาแล้วนะกับคลิปส่องถึง คนรักเก่านะคะสำหรับท่านที่ยังคิดถึงเขาอยากจะรู้เหลือเกินว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเราบ้างเขาลืมเราไปแล้วหรือยังหรือว่าเขายังรอเราอยู่บ้างหรือเปล่าทำนองนั้นเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะคะส่วนท่านที่ไม่สนใจแล้วนะไม่อยากจะรับรู้เรื่องของเขาก็ข้ามไปฟังคลิปคนโสดหรือว่าคลิปความรักได้เลยนะคะขวัญลงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็คลิปนี้ขอให้สำหรับท่านที่สนใจเท่านั้นนะคะเพราะว่าบางท่านก็ อาจจะมีดราม่านะคะ พูดจาไม่น่ารักสักเท่าไหร่ประมาณนั้นเนาะชมขำๆเท่านั้นนะคะ สำหรับชาวธนูนะจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะการแบ่งวันที่ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะก็คือรับชมของช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นนะเพราะว่าแต่ละช่องก็แบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเองพลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมเท่านั้นนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะเพราะว่านี่เป็นดวงโดยรวมนั่นเองเนาะก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาส่องว่าเป็นยังไงบ้างความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะไพ่หลักของเขาเลยนะคะความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึก อ้างว้าง เหน็บหนาวเหงาก็ได้นะคะรอคอยคิดถึง เหม่อลอยก็ได้อะในบางท่านที่อาจจะเป็นเยอะหน่อยนะคะมีการนั่ง เหม่อลอยนั่งคิดถึง ใครสักคนหนึ่งอยู่ได้แต่นึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันที่เราได้เจอกันที่ได้มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาประมาณนั้นนะคะ คือเหมือนกับว่าเขายังคิดถึงยังคะนึงหายังลืมไม่ได้ด้วย ยังเศร้าอยู่ก็มีด้วยนะคะเนี่ยอารมณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเหงาว้าเหว คิดถึง มองคุณอยู่ห่างๆด้วย คอยติดตามคุณคอยสนใจคุณอยู่นะคะซึ่ง คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็มี เขายังมองคุณอยู่ห่างๆมองคุณอยู่ในที่ไกลๆ หรือท่านที่อาจจะทำงาน ใกล้กันหรือว่าทำงานในที่ที่เดียวกันนะ เขาอาจจะดูนิ่งๆกับคุณแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้นิ่งนะคะเขาแอบมองคุณอยู่ห่างๆมองคุณอยู่ในที่ไกลๆโดยที่เขาจะไม่เข้าใกล้คุณก็ได้ เขายังรอคอยที่จะเจอคุณ นะคะ ยังรอให้คุณกลับมาหาเขาก็ได้ ยังอยากที่จะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณก็มีในบาง กรณีนะคะ เนี่ยเขายัง มีไพ่คู่รักอยู่เลยอะค่ะแสดงว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ ยังรักคุณอยู่ ยังห่วงหาอยู่ แต่ทีเนี้ยนะคะ ด้วยความที่ น่าจะขาดกันจริงๆแล้วนะ ขาดกันจริงๆแล้วล่ะนะคะ มีไพ่แห่งการหันหลังให้กัน แล้วก็ น่าจะจากไปกันจริงๆแล้วค่ะ ไม่มีวันที่จะย้อนกลับมา ชาวธนูนะคะ ก็ต้องขออนุญาตพูดในช่วงของเดือนธันวาคม ตั้งแต่วันที่แม่หมอลงคลิป จนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะคะ คุณและเขา ขาดกันแล้ว ไม่มีการที่จะกลับมาเจอกันอีก แต่เขาก็ยัง สนใจคุณอยู่ห่างๆประมาณนั้น ซึ่งเขาก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว เขายังเสียใจในเรื่องของคุณอยู่ ยังคิดถึง ยังลืมคุณไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะพาตัวเองออกไปจากความรู้สึกนี้ได้เลยนะคะ อาการที่เขารู้สึกว่า หนักนะ เรื่องราวของคุณน่ะทำให้เขาอาการหนักเลย เหมือนมี ความคิดมากจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาป่วยอ่ะ เขาเศร้า เขาเหงาอะไรอย่างนั้นนะคะ เขาอยากจะอยู่นิ่งๆ เขาไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรเลย ณ เวลานี้ดูท้อแท้สิ้นหวังก็มีในบางท่านที่เป็นเยอะหน่อยนะคะ อาการหนักอยู่นะกับการที่จะทำใจในเรื่องของคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าไพ่สลับกันเป็นความรู้สึกของคุณก็อาจจะมีบ้างด้วย มาดูซิว่าเขาอะ อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณหรือเปล่านะคะ ลึกๆของเขาแล้ว เขาเฝ้ามองคุณอยู่ในที่ไกลๆนะคะ บางครั้งเขามีอาการเหม่อลอยนั่งคิด เรื่องต่างๆที่ผ่านมานะคะ เรื่องของคุณและเขาน่ะ นั่งคิด เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ทุกอย่างก็เหมือนกับว่าเคลียร์กันชัดเจนแล้ว ทุกอย่างก็ สิ่งต่างๆก็ถูก เคลียร์กันแล้วด้วย ชัดเจนแล้ว เปิดเผยทุกอย่างแล้วนะคะ คือจบขาดแล้วจริงๆนะ สำหรับชาวธนูนะคะ มีการเดินหันหลังให้จากกัน ซึ่ง ไม่มีหนทางที่จะย้อนกลับมาเลยอะ ไปแล้วไปเลย ซึ่ง คุณนะ ชาวธนู คุณก็ไปต่อกับชีวิตของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ทิ้งสิ่งต่างๆให้เป็นในเรื่องของอดีตเท่านั้นเอง เก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ให้คิดถึงนะคะ มาดูซิว่ายังไงต่อ จะได้เจอกันกับเขาไหมในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ไม่ได้เจอกันนะคะ ไม่ได้เจอกัน ซึ่ง เขาก็ กำลังที่จะไปต่อกับชีวิตของเขาด้วยเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไปต่อแบบทุกข์ๆ ไปต่อแบบช้ำๆ เขาก็ไปเหมือนกัน รวมทั้งคุณด้วยนะคะ มองถึงอนาคต มองถึงสิ่งใหม่ๆที่เราจะก้าวต่อไปนั่นเอง พยายามลืมเรื่อง สิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ รวบรวมแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้ อะไรทำนองนั้น แล้วทีนี้นะคะ มาดูซิว่าเขามีแฟนใหม่ ไปหรือยัง เนี่ย มีแฟนใหม่ไปหรือยัง มีคนคุยหรือยังนะคะ เป็นยังไงบ้างกับชีวิตรักเขา เขามีความสับสนในตัวเองนะคะ มีความสับสนมากๆเลย มีแฟนใหม่ไปหรือยังนี่สิประเด็น ทำไมดูเขา มีแต่ความวุ่นวายจริงๆเลยอะ ถามว่ามีไหมก็มีนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึก ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มีแต่เรื่องปวดหัว มีแต่เรื่อง อึดอัดก็ได้นะคะ มีการลังเลอยู่กับความสัมพันธ์ของเขานะคะ จะเอายังไงต่อไปลักษณะเหมือน ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนคุยหรือว่ามีคนคบอยู่ แต่เขาก็ ลักษณะเหมือนไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะ หัวใจของเขาก็ยังอยู่ที่คุณ ยังลืมคุณไม่ได้ เช่นกันนะคะ ถ้าคุณยังนึกถึงเขา เขาก็ยังนึกถึงคุณ แต่ก็ นะ เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ หัวใจที่ยังตรงกันอยู่ แต่ก็ต้องตัด ยังไงต่อ คำถามไหนดีนะคะ เขาจะทักคุณมาไหมนะ เอาคำถามนี้ดีกว่า จะมีการทักทาย จะมีการส่งข้อความจากเขาไหมนะคะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ยมีการส่งข้อความอยู่นะ ได้ยินข่าวเรื่องของเขานะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่อาจจะมีคำอวยพรอะไรอย่างนี้จากเขาก็ได้นะคะ มีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้น นะคะ เป็นการแสดงความห่วงใยหรือว่า เป็นการ อวยพรก็ได้นะ ประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง เรื่องราวของคุณนะคะ จะต้อง นี่ชัดเลย เหลือแค่สิ่งดีๆเอาไว้ให้คิดถึง ได้แต่มองกันไปมองกันมา พูดอะไรกันไม่ได้ เหมือนมีอะไรปิดกั้นระหว่างคุณและเขาเอาไว้ ทั้งๆที่อาจจะเจอกันนะบางท่านน่ะ แต่ก็คุยกันไม่ได้ ได้แต่มองกันเฉยๆ ทำใจนะคะ พยายามอยู่ในสภาวะที่สงบให้ได้ ทั้งคุณและเขานั่นเอง แต่ในใจลึกๆอ่ะ ค่อนข้างที่จะว้าวุ่น ค่อนข้างที่จะแย่นะคะ เขายังรอคอยที่จะได้เจอคุณนี่สิ ยังรออยู่นะ คือถ้าคุณ อยู่ในที่ทำงานนะคะ เขาก็ยัง เหมือนกับว่ายังคอยหยิบยื่นที่จะให้ความช่วยเหลือคุณอยู่อะ ประมาณนั้น ถ้าคุณขอนะ สรุปแล้วนะคะ กับคนรักเก่าเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่สรุปให้ด้วยนะคะ คือถ้าคุณจะขอคำปรึกษาจากเขาก็ได้นะคะ ถ้าคุณไปคุยกับเขาดีๆ เขาก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ มีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนความเมตตา หรือเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ประมาณนั้นนะคะ อือฮึ ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆเนาะ ให้คำแนะนำนะคะ ก็คือคุณเปิดโอกาสใหม่ให้กับตัวเองออกไปสู่โลกใบใหม่นะคะ คือเรื่องราวของคุณจะต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เป็นแค่ความทรงจำ แล้วทีเนี้ยชีวิตของคุณน่ะจะต้องมีการเดินทางต่อไปแล้วนะคะ คือผ่านไปนะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่มีความเป็นไปได้เลยว่าจะได้กลับมาคบนะ ชาวธนูนะคะ ก็ต้องทำใจด้วย ก็ตามไพ่แนะนำเลยนะคะ เราก็ต้องก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ เปิดประตูใบใหม่ เปิดประตูชีวิตให้สิ่งใหม่ๆได้เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ทำนองนั้นนะคะ ชีวิตที่จะกำลังก้าวต่อไปนั่นเองนะคะ มีคนใหม่ให้คุณได้เข้ามาเรียนรู้แล้วนะคะ ประมาณนั้นนะ เอาล่ะกับคลิปส่องคนรักเก่าชาวธนูนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น หรือว่าชมขำๆก็ได้นะคะ อยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไง รู้สึกยังไง ลืมเราแล้วหรือยัง ประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ สำหรับการติดตาม ส่วนท่านใดนะคะ ที่อยากจะส่องถึงเขาก็ส่องได้นะ มาดูซิว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าคนรักเก่าจะกลับมา กลับมาแล้วเขาจะดีขึ้นไหม ตอนนี้นะคะเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงเขาคิดถึงเราอยู่หรือเปล่าเขามีแฟนใหม่ไปหรือยังทำนองนั้นก็ส่องได้นะคะเป็นการส่องเพื่อเป็น guideline บางครั้งการส่องไพ่อาจจะช่วยคุณสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะหรือว่าตัดใจได้ง่ายขึ้นทำใจได้ง่ายขึ้นก็ได้ด้วยนะคะเอาล่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ